สวัสดีครับนักเรียน ที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่อง การรวบรวมข้อมูล ในระดับชั้นป .4 ในรายวิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณนะครับ การรวบรวมข้อมูล ข้อมูลหมายถึง ข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์เกี่ยวกับสิ่งของต่างๆ ที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องราว เกี่ยวกับคน สัตว์ สิ่งของ พืช ผลไม้ สถานที่ สิ่งมีชีวิต และไม่มีชีวิต สามารถ แบ่งได้เป็น2ประเภท 1. ข้อมูลปฐมภูมิ 2. ข้อมูลทุติยภูมิ นะครับ ต่อไปเรามาดูข้อมูล ปฐมภูมินะครับ คือข้อมูล หรือข้อเท็จจริง ที่ได้จากการ เก็บข้อมูลจากแหล่งข้อมูลโดยตรง เช่น ข้อมูลจากการสัมภาษณ์ การสังเกต การทดลอง การทดสอบนะครับ อันนี้ในส่วนของข้อมูลปฐมภูมิ นะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของข้อมูล ทุติยภูมิ คือการนำข้อมูลที่ผู้อื่น เก็บรวบรวมหรือบันทึกไว้ มาใช้งาน นะครับ ผู้ใช้ไม่จำเป็น ต้องเก็บรวบรวมและบันทึกด้วยตนเอง เช่น ข้อมูลจากการ สืบค้น ทางอินเทอร์เน็ต หรือทาง Google ตลอดจนข้อมูลแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่นห้องสมุด สิ่งที่อยู่รอบตัวเรา นะครับ ก็เป็นข้อมูลในส่วนของทุติยภูมิ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ ข้อมูล นะครับ การรวบรวมข้อมูล คือการนำข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆมารวมกันไว้ในรูปแบบที่เหมาะสมด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การสังเกต การสัมภาษณ์ หรือสอบถาม การค้นคว้า นะครับ ต่อไป มาดูในส่วนของการรวบรวมข้อมูลสำคัญ ทำให้ข้อมูลมีระบบ มากขึ้น สามารถค้นหาข้อมูลได้ง่าย รวดเร็ว และนำไปใช้ประโยชน์ได้สะดวก เพราะมีการ จัด หมวดหมู่ นะครับ ตัวนี้ที่ครูเน้นไว้ สีเขียวนี้ก็คือเป็นการจัดไว้เป็นหมวดหมู่เป็นกลุ่ม นั่นเองนะครับ ต่อไป ขั้นตอนการรวบรวมข้อมูล ข้อที่ 1 การสำรวจข้อมูลและประมวลผล ดูรูปภาพนะครับ รูปภาพที่ 1 การค้นคว้า หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต นะครับ มีผู้ชายกำลังสืบค้นข้อมูลนะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์ นะครับทาง PC สามารถ สืบค้นข้อมูลตามที่เราต้องการได้ ต่อไป มาดูในส่วนของเด็กผู้หญิง กำลังอ่านค้นคว้าข้อมูลจากหนังสือ นะครับอาจจะเป็นแหล่งข้อมูลจากห้องสมุด นะครับในการสืบค้นหาข้อมูล ต่อไปรูปภาพที่ 3 สอบถามข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ นะครับ เกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับไดโนเสาร์ นะครับว่ามีข้อมูลเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือการสอบถาม นะครับข้อมูลตามที่เราต้องการ นะครับ มาดูรูปภาพนะครับสืบข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตตรงนี้ ก็เป็นแหล่งข้อมูล ในชีวิตประจำวันของเราที่ต้องใช้ หรือข้อมูลจากการค้นคว้าจากหนังสือเรียน หนังสือต่างๆนะครับ ตลอดจนสอบถามข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับต่อไปข้อ 2 จัดเรียง หรือจัดกลุ่มไว้ในรูปแบบที่เหมาะสม เช่น การจัดเรียงข้อมูล ตามตัวอักษร อย่างเช่น ภาษาอังกฤษ A ถึง Z พยัญชนะภาษาไทยกอไก่ถึงฮอนฮูกนะครับ เช่น พจนานุกรม Dictionary หรือการจัดเรียงข้อมูลตามวันที่ เช่น Diary บันทึกประจำวันนะครับของนักเรียนบางคนก็อาจจะมี Diary เป็นของตนเองนะครับต่อไปมาดูตัวอย่างเดี๋ยวเราจะได้ทำงานนะครับ ตามใบงานแบบฝึกหัดที่คุณครูจะให้พวกเราทำนะครับ ตัวอย่างชุดข้อมูลมีดังนี้ ผักคะน้ามะยม น้อยนา ผักชีขนุน มะระ แตงกวา กระเพรากระหล่ำปี แตงโม ตรงนี้คือชุดข้อมูลนะครับ ดูโจทย์นะครับ เมื่อเราสังเกตและวิเคราะห์ข้อมูลพบว่าเราสามารถรวบรวมข้อมูลได้หลายวิธี ตรงนี้กำหนดไว้ 2 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 จัดเป็นกลุ่ม จัดเรียงข้อมูลจากตัวอักษรกอไก่ถึงฮอนฮูกนะครับ ตัวแรกกระเพรา กระหล่ำปี ขนุน แตงกวา แตงโม น้อยนา ผักคะน้า ผักชี มะยม จนถึงมะระนะครับ ตอนนี้คือการจัดเรียงตัวอักษรนะครับ ต่อไปมาดูกลุ่มที่ 2 วิธีจัดกลุ่มเป็นกลุ่มผัก และกลุ่มผลไม้นะครับ ดูผักก็ครับ ที่เราสามารถสืบค้นหรือเคยเห็นในชีวิตประจำวันนะครับกะเพราก็คือ อาหารที่นักเรียนชอบรับประทานนะครับกระหล่ำปี แตงกวา ผักคะน้า ผักชี มะระ อันนี้คือในกลุ่มของผักนะครับ ต่อไปเราก็มาดูแยกนะครับ เกี่ยวกับผลไม้ ขนุน แตงโม น้อยหน่า มะยมนะครับ อันนี้คือการแยกกลุ่มต่อไปนะครับ แบบฝึกหัดมาแล้วนะครับ มีอยู่2ข้อใหญ่ๆ มาดูข้อที่1นะครับ จัดกลุ่มข้อมูลต่อไปนี้เป็น2กลุ่มนะครับ มี A แมว B ม้าลาย C ปลาทอง D นกขุนทอง E ยีราฟ F กวาง G สุนัข H กระต่าย I เสือ J นกกระจอกเทศ ให้นักเรียนแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับ ต่อไปมาดูข้อ2ใหญ่นะครับ จัดกลุ่มข้อมูลเป็น3กลุ่มนะครับ มี 1 ดินสอ 2 ตะหลิว 3 กระทะ 4 ส้อม 5 เขียง 6 ยางลบ 7 ปากกา 8 ชาม 9 พัดลม 10 วงเวียนนะครับ ให้นักเรียนแยกข้อมูลนะครับ แล้วแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะครับ ตามใบงานหรือแบบฝึกหัดที่คุณครูกำหนดไว้นะครับ ต่อไปครูก็จะให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัด เรื่องการรวบรวมข้อมูล2ข้อใหญ่ๆนะครับ ให้พวกเราได้จัดกลุ่มตามโจทย์ข้อมูลที่คุณครูกำหนดให้ ให้นักเรียนทำในสมุดรายงาน เขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้ชัดเจนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วนำส่งให้กับครูประจำชั้น เพื่อง่ายต่อการแยก และนำส่งให้กับครูประจำวิชานะครับ วันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเรื่องการรวบรวมข้อมูลในระดับชั้นป .4 ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ